ขั้นตอนแรกนะครับเราพลิกไม้กลับมาด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้เหล็กสองอันนี้นะครับ วางให้ตรงกับรูน็อตนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้น็อตตัวดีนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะ ขั้นตอนที่สองนะครับเราจะมาใส่ยางกันขอบโต๊ะกันนะครับ ใส่เข้าไปตามมุม ของขาโต๊ะทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับเราเอาขาโต๊ะ มาใส่กับเหล็กตรงด้านนี้นะครับ ใช้น็อตตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปตรงรูน็อตนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราจะมาใส่ที่รองเท้านะครับ เราจะใช้ไม้ตัวใหญ่นะครับ วางแนวนอน เราใช้น็อตตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราเอาใช้ไม้สั้นนะครับไม้เล็ก เจาะเข้าไปด้านล่างนะครับ เราใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ขันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราใช้ไขควงขันให้แน่นเลยนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับเราจะมาใส่น็อตรองขาโต๊ะนะครับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งมุมทั้งสี่ด้านเลยนะครับ